โอเค นี่ แหลม รถแม่คอกันนั่นจะไปใส่ แม่คอมาเอ็ดจะไปใส่ แอร์มาเย็น <laughs> ปัดโทษแอร์มาเย็นไหมแอร์มาเย็นเปลี่ยนคันเลยวะแน่นอนแต่ว่าเสียแล้วไหม โอ้แน่นอนจัดไว้แอร์ไม่เย็นไม่เอามาเลยเว้ยไปแลกเอามาคันอื่นมาเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ เครื่อง195ครับ ไป แอร์ไม่เย็นเลย แน่นอนแต่ว่าเสียแล้วไหมอ่ะ เกียร์หนึ่ง เอา วะคาดก็นิ่มดีแต่ว่า คันนี้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่เลยนะคันเนี้ย ลองดูสิ เป็นไงล่ะ เกียร์สองไป นี่ นิ่มๆเลย คลิปนี้เราก็เข้ามาในบ่อครับพาเจ้า NRR เข้ามานี่คันนี้ก็ NRR เหมือนกันนะเนี่ยNRR เหมือนกันเอา ไหว คาดมันต่ำมากเลย คาดต่ำ แม่ โอ้ เสียแล้วมารถไถออกมาเกตบอ ใหม่ รถเรายางไม่มีลายด้วย คิดหนักเลยโค้งตรงนี้เอารถคันอื่นมา รถเราไม่มีกระจกซ้ายด้วยนะ บ่อดินฝนตกครับเมื่อกี้ ลมตัดดีซะด้วย คันยางเก้านะตามเข้ามาได้เลย ได้เฉยเลยนะคันยางเก้า อ๋อยางเก้าเขาอยู่อีกบ่อนึงนี่ นู่นเขาอยู่อีกบ่อดินนึงข้างหน้า ท่อมันรั่วตรงตาไก่ เครื่องอะ ตาไก่สปริงตาไก่ ถ้าใครมี195ก็คงจะรู้นะมันจะมีสปริง และเป็นตาไก่สวมกันอยู่เป็นสปริงดึงสองข้าง นั่นแหละรั่วตรงนั้นแหละ เสียแหลมอู้เสียแหลมเอามาร์คเทนมาตักเลยตัวนี้ ไอ้คันมาร์คเอสไปไหนวะ โอ้ เสียแหลมได้ขับคันใหม่ตัวนี้ โอ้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  ต่อไม้เยอะมากนะแถวเนี้ย ไปวนได้ครับวนได้ NR เหมือนกันนะครับคันนี้ก็ NR หัวการ์ตูนเหมือนกัน NR เหมือนกันเลย คู่แฝด ตัวแดงลงไปเบื้องยางแล้วยางหัวปะ ไม่ได้เช็คยางเลยเอามา คอยางมึงดูหาแนวคอยางมึง มีรั่วสักเส้นไหม นะ ทางนี้เด้ ทางนี่แหมล้อหน้าล้อหลังเลยไหม ถ้าเสียงท่อไม่รั่วนี่ก็จะโอเคกว่านี้ จริงๆก็ไม่อยากเพิ่มทุนนะ อยากจะ ทำให้มันดีอยู่เดี๋ยวจะเอาไปทำให้มันดีอยู่ท่อทำให้ดีแล้วก็ทำไฟแค่นั้นแหละ
แผลเนี่ยครับ
ฮะ
พบแผลเลยครับ
บ่แปลนบ่โอเค บ่แปลกับบ่แปล โอ้สวยนะ NR คันนั้นน่ะ เขาซื้อขายกัน400,000 กว่าบาทนะรุ่นเนี้ย โอ้ของเรา250,000ไม่ใช่ปัญหา รุ่นเดียวกันเลย ใส่หมวกก็รอ NRR ถ้าเสียแหลมได้มาร์คเทนมาไม่เอารองเท้าเข้าไปในรถเลย แขวนไว้ข้างนอกเลยเป็นไงล่ะ คนรักรถตัวจริงนะเสียแหลม ดีแล้วนะที่ผมให้สองคันนี้เข้าก่อนเพราะว่า เขาจะได้ย่ำทางไปก่อนถ้าเกิดคันไหนไปคันแรกนี้ต้องหนักแน่เลยหนักเครื่องแน่เลย เพราะเพิ่งเกียร์ทางใหม่เละ โอเค อีกไปเราก็ไป เสียแหลม ลองรถเด้อเสียแหลมตักให้หน่อย แม่งลงไหนบ่ว่าขี้ตม โอ้โอ้โอ้ รถเราก็ไม่ได้ขี้เหร่นะรูปทรง ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะครับ วิ่งงานได้จริง เอาให้ดูแบบใช้งานจริงเลย จะได้กล้าตัดสินใจมาซื้อ ไม่ใช่ว่ารถไม่ได้วิ่งไม่ได้โชว์แล้วจะมาซื้อเดี๋ยวก็จะหาว่ารถวิ่งไม่ได้ก็มาขาย ใส่เต็มๆกล่องไปเลยเสี่ยแหลม เดี๋ยวจะไปลงโกดังครับ ที่จริงสุภาลมก็สั่งดินเที่ยวหนึ่งนะ ผมว่าจะเอาไปอยู่ แต่ไม่ใช่คันนี้ คันนี้น่าจะไฟไม่มีไฟท้าย พอเราวิ่งไม่ไกลนะถ้าเข้าไปในเมืองเนี่ยอันตราย ลมตัดดีซะด้วย มาร์คเอสเสียแหลมไปไหนเนาะทำไมเอามาร์คเทนมาตัด โอเค นี่ แหลม รถแม่คอกันเดินจะไปใส่ แม่คอมาเอ็ดจะไปใส่ แอร์มาเย็น <laughs> ปัดโทแอร์มาเย็นไหมแอร์มาเย็นเปลี่ยนคันเลยวะแน่นอนแต่ว่าเสียแล้วไหม โอ้แน่นอนจัดไว้แอร์ไม่เย็นไม่เอามาเลยไปแลกเอามาคันอื่นมาเลย ให้มันได้อย่างนี้สิ เครื่อง195ครับ ไป แอร์ไม่เย็นเลย แน่นอนแต่ว่าเสียแล้วไหมอ่ะ เกียร์หนึ่ง เอาวะคาดก็นิ่มดีแต่ว่า คันนี้เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ให้ใหม่เลยนะคันเนี้ย ลองดูสิ เป็นไงล่ะ เกียร์สองไป นี่ นิ่มๆเลย ไม่ได้ใส่น้อยๆนั่นนี่อ่ะเต็มกล่อง เอ๊ะถ้าเสียงท่อมันดีๆนี่มันนิ่มดีนะเนี่ยเครื่องอ่ะ ปั๊มนิ่งดีครับ ควันก็ไม่ได้ดำไม่ได้อะไรมากมายนะไม่ได้ดำ ไปธรรมดาธรรมดาเลย ถ้าตัดเสียงท่อรั่วออกนี่คือนิ่มนะ ฟังเสียงนะโอ้นิ่มดีว่ะ เครื่อง195เกียร์6สปีดครับ มาอยู่ในรถตัวเล็กๆนี่ถือว่าเบาดีนะ ว่าทำไมคนหาซื้อกันเยอะ NRR มันน่าจะประหยัดน้ำมันน่ะ เอาไปวิ่งงานทอยตามหมู่บ้านนี่ได้ใจเขาเลยครับ นี่วิ่งร้านก่อสร้างนี่ก็สุดยอดนี่บางคนเอาไปทำรถโม่ปูนนะ รุ่นเนี้ย เครื่องมันใหญ่หัวมันเล็กมันเข้าซอยได้ง่าย ปูน4คิว3คิว4คิว ว่า ดูทาง ตรงนี้นะ ฟังเสียง นี่ ไม่ต้องเร่งอะไรมาก สบายสบายครับ รับโหลดได้ดีแรงโหลด แรงเฉื่อยได้ดี นี่ ฟันไม่ดำด้วย พวงมาลัยเบาด้วยนะมือเดียว เละพอสมควรนะทางอ่ะ เละอยู่นะเนี่ย โอ้ แน่นอนจัดเลยอันเนี้ย มันลดเกินราคานี่นะ เกียร์3บาย แน่นอนแน่นอน ซื้อรถคันนี้ในราคา NPR 115แต่ได้เครื่อง195เครื่อง195เกียร์ล็อก6สปีด อ่ะแล้วเป็นตัวแท้มันด้วยนะเนี่ยนะ NRR แท้นะเนี่ย ดู ม่านวัดลมนะครับนี่ เกียร์ลมเขาเรียกเกียร์ลมยังอยู่ยังอะไรครบหมดเลยโอ้ย ลืมดูทางเกือบบวกเสาไฟแล้วเมื่อกี้ วิ่งดีเดี๋ยวพวกนี้เก็บให้ครับเก็บดีๆเลย มันเป็นรถที่ขาดการบำรุงรักษานิดๆหน่อยๆแต่พวกอุปกรณ์ในเก๋งก็โอเคแต่กระจกข้างขวาไม่มีนะครับ กระจกปิดประตูฝั่งขวาไม่มีนะครับ กระจกซ้ายเดี๋ยวผมสั่งมาใส่ให้ครับกระจกซ้ายไม่มีปัญหาตัวนี้ แต่ไอ้กระจกเนี่ยไม่มี ขายไปตามสภาพนะครับใครรับได้ก็มาซื้อ ถ้ารับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผ่านปล่อยผ่าน สำหรับคนที่มีทุนต่ำอยากได้รถแรงนะครับ บางทีเขาเอาไปใช้ในร้านก่อสร้างนะครับก็ไม่จำเป็นต้องมีกระจกก็ได้บางที นะถึงรถมีกระจกเขาก็ไม่มีแอร์ นะ ไปอย่างนี้แหละบางทีก็เอาไปใช้ในงานทอยดินนะครับ ช่วงเกี่ยวข้าวเสร็จนี่ก็ลุยกันเต็มที่รถแรงๆอย่างนี้ นะครับ NRR มันเบา มันลงในที่นาที่อะไรได้ดี นะ เนี่ยเครื่องเบาผิวเลยใส่ดินเต็มกล่อง ผมนึกว่ามันจะโหลดกว่านี้โอ้มันเบาดีกว่าร้อย ไอ้ดราก้อนบอลอีกนะเครื่อง210นะ มันเบาดีกว่านะ พ่อใหญ่จะดูรถเด้อพ่อใหญ่เด้อ ดำมาดิเนี่ย เดี๋ยวไปดูที่เท แล้วดูกันไปเรื่อยๆนี่แหละวิ่งไปเรื่อยๆนี่แหละ จะได้ดูพร้อมๆกันไป ใครที่กำลังตัดสินใจว่าจะมาดูมาซื้อก็ ดูกันยาวๆว่ารถคันนี้มันวิ่งได้จริง วิ่งได้จริงทำงานได้จริง นะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้มโน เห็นกันกับวิดีโอกับตาคงจะไม่หลอกหรอกมั้งเนาะ AI ไม่สามารถทำได้ขนาดนี้หรอกเนาะ เฟืองท้ายตัวนี้น่าจะ841นะครับผมใช้ประสบการณ์ในการ คำนวณรอบน่าจะประมาณ841ครับเฟืองท้ายลูกนี้ เกียร์8รอบ2นะครับล็อกกี้ ของเดก้าก็จะเป็น6รอบ2 6รอบ5 6รอบ8นะครับ เยสุก็8รอบ2ล็อกกี้มันก็จะเป็นเข้ากันกับเฟืองท้าย841 843นะครับ838 939ประมาณนี้ แล้วแต่ใครชอบเร็วชอบช้าแต่สำหรับรถที่พอดีวิ่ง สำหรับคนที่พ่อลูกพ่อเมียอายุประมาณ 45-50 ชอบเท่านี้ แต่วัยรุ่นประมาณ 25 ถึง 35แต่ชอบเฟือง838ถึง939เพราะว่าเขาต้องการทำรอบทำความเร็ว นะครับ แต่สำหรับคนที่อายุไม่เยอะ อายุเยอะเขาก็จะชอบไปเรื่อยๆแรงๆ เขาจะวัดกันที่ตอนเข้าเทกับออกบ่อดิน สำหรับ คนที่เขาเป็นมวยนะ ออกบ่อดินได้ไหมเข้าเทง่ายไหม นะครับเขาจะวัดกันอย่างนั้น ไม่เป็นภาระคนอื่น นี่ ถ้าตัดเสียงท่อแตกออกนี่ เครื่องดังนิ่มนะ เนี่ย เสียงท่อมันแตกตรงตาไก่เดี๋ยวไปทำให้ แต่มันมีข้ออ่อนหรือเปล่าเนาะ ในโกดัง แต่มันมีตาไก่อยู่ชุดหนึ่งนะเดี๋ยวจะลองสลับสปริงดู ว่ามันจะเงียบไหม มีตาไก่มากับเขาท่อไอเสียอันหนึ่ง ลองสลับดู โอ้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  ว่าใหญ่เจ้ารู้หรือเปล่าเนาะ ไป ไปเรื่อยๆเลยไปให้ดูแบบ ไปเรื่อยๆ ไม่มีผิดหวังแน่นอนใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่ทำ YouTube นะครับ ใช้ได้ก็บอกใช้ได้ใช้ไม่ได้ก็บอกโอ้ต้องปรับปรุงต้องแก้ไข อย่างตอนเนี้ยรถคันนี้ปรับปรุงสิ่งที่ต้องปรับปรุงก็คือระบบไฟ นะครับระบบท่อไอเสียระบบเบรกดี นะครับดัมดียกดัมไว้4 วันไม่ลงอ่ะเดี๋ยวไปดูตอนยกเทนะ อีกรอบนึงนะครับไม่ลงเลย ช่างหมูบอกยกไว้ 3-4 วันไม่ลง นะครับ เนี่ยขับนิ่มๆเนิบๆไปเรื่อยๆ พวงมาลัยนิ่มพวงมาลัยเบา พวงมาลัย power คลัตช์นิ่มนะครับคลัตช์นิ่มแล้วก็ต่ำด้วยนะครับต้องพยายามขับให้มันเข้ากับตัวรถ เพราะว่ารถคันนี้ผมเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ นะครับเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ใหม่ คลัตช์อันเดิมมันถึงลูกดีเบสนะครับถอดออกตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าคลัตช์มันจะเหยียบหนักก็เลยถอดออกมาดู ช่างหมูบอกว่าคลัตช์มันจะหมดมันก็เลยแข็ง นะครับ ก็ นิ่มมาลองสัมผัสเอา คันโยกดำขึ้นลงก็นิ่ม รถน้องเป็นไรน้อนี่ ฮะ เป็นอะไรน้อ โอ้ยเราก็ช่วยไม่ได้ไม่มีเครื่องมือ เป็นอะไรอ่ะ เป็นอย่างน้อยล่ะเดี๋ยวถามกันหน่อยสิไปถามมึงดูมันแดงเป็นนี่ยัง เป็นอย่างได้ลากได้ยังบ่ ถามมึงดูเป็นนี่ยัง เป็นตาซอยได้บ่ เห็นเพื่อนก็ต้องจอดช่วยกันนะอาชีพเดียวกัน รถเสียนายเสียมดเอ็ก ให้น้องไปถามก่อนผมไปลงไม่ต้องเหยียบเบรกไม่งั้นไหล พอไปเดินไปเดินมานู่นรถไปถึงนู่นแล้วไม่ไหวเด้ เดี๋ยวรอให้มดแดงมา ยัง
น้ำมันหมดครับ
โอ้ช่วยไม่ได้แล้วน้ำมันหมดไป ออกเกียร์สองไปเลย โอ้ยอันนี้มันเกียร์สี่นี่หว่า เกียร์สอง ถ้าไม่ติดว่าเสียงท่อแตกนี่ ก็จะบูนโอ้โหเลยนะ ไปเรื่อยๆครับ ใส่เยอะด้วยนะรถเราอ่ะ ช่างหมูได้เปลี่ยนกองโซล่าให้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะไปไล่ดู ถ้าไม่ได้เปลี่ยนก็ซื้อมาเปลี่ยน กองโซล่า เพราะว่าถังน้ำมันถ้าเกิดว่าเป็นถังน้ำมันรถจอดเนี่ยมันจะมีฝุ่นแล้วก็มีน้ำ นะ ก็ต้องถอดดู ถอดแล้วกองโซล่าเนี่ยมาเขย่าใส่ถุงพลาสติกนะครับดู ไปให้ถึงโกดังเดี๋ยวไปเจอกันที่โกดังครับ